สวัสดีค่ะ ชื่อสมนนะคะ เป็นประธานของรุ่น สอง Intern Inter โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกถึงความประทับใจ กับอาจารย์นะคะ ที่คอยสอนพวกเราไม่ว่าจะเหนื่อยหนักขนาดไหน ก็ให้ความรู้เราได้ตลอดเวลา ตลอดวินาที ตลอดทุกชั่วโมงที่อยู่เวรกับอาจารย์ แล้วก็ ได้สื่อสารด้วยกันค่ะ ก็ขอบคุณมากที่สอนหนูเป็นลูกศิษย์ของตัวเอง รู้สึกเหมือนเป็นลูกหลานของอาจารย์จริงๆ แล้วก็ ดีใจมากๆค่ะที่ได้โอกาสอันนี้ ต้องขอขอบพระคุณถึงผอ.นะคะ รองผอ.ที่ให้โอกาสพวกเราในหนึ่งปีที่ผ่านมาได้มาฝึกกันที่โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่พยาบาลแล้วก็ทุกๆสตาฟทุกคนเลยนะคะ ที่ให้โอกาสเราแล้วก็คอยสั่งสอนพวกเราคอยเตรียมพวกเราในการสอบแต่ละอย่างเราผ่านกันมาได้ ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะที่ สร้างโอกาสนี้ให้พวกเรารวมถึงองค์กรแพทย์ด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกอย่างจริงๆ แม้ว่าเป็นเรื่องเอกสารเรื่องตารางเรื่องเรียนเสริม อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ จริงๆเลยค่ะ จาก พวกเราทุกคน รู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นซึ้งมากกับบุญคุณอันนี้ค่ะขอขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะสิ่งที่อยากจะบอกกับรุ่นน้องนะคะ ก็คือว่า ช่วงเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อยากให้ทุกคนใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เพราะว่าการที่เรามีโอกาสได้เข้ามาที่นี่แล้วเนี่ย เป็นโอกาสให้เราที่จะได้เรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตนเองต่อไป ทีนี้เนี่ยเวลาหนึ่งปีในหลาย ๆ วอร์ดหลาย ๆ แผนกเนี่ย เรามีเวลาไม่มากนัก เราก็ควรจะใช้เวลาในสถานที่เหล่านั้น เก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็อยากให้ทุกคนพยายามแล้วก็ สู้ๆนะคะ
สำหรับโรงพยาบาลสิรินธรของเรานะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งในสังกัดสำนักการแพทย์ที่มีความพร้อมในการดูแลนักศึกษาแพทย์นะคะ ปัจจุบันเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสจลที่จะดูนักศึกษาแพทย์ ในขณะเดียวกันตอนนี้เราก็ดูแลนักศึกษาแพทย์จากต่างประเทศ ซึ่งรับมาเป็นแพทย์ฝึกหัดที่โรงพยาบาลสิรินธรนะคะ ปีนี้เรารับเป็นปีที่สามค่ะ ซึ่งปีหนึ่งเรารับประมาณ สิบหก คนนะคะ โดยที่จะเป็นน้องๆที่จบจากต่างประเทศ เราก็จะมาฝึก ฝึกงานที่โรงพยาบาลสิรินธรเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ โดยที่เรามีคณาจารย์ครบทุกสาขาเพื่อรองรับให้ความรู้น้องๆในส่วนนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในปีนี้โรงพยาบาลสิรินธรยังได้รับการประเมินผ่านจากแพทยสภานะคะ ในการที่จะเป็นสถานที่ฝึกอบรม แล้วก็การสอบไม่ว่าจะเป็นออสกี้หรือว่าลองเคสสำหรับนักศึกษาในกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลของเราก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในเรื่องของการศึกษาทางการแพทย์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ